วันนี้พามาดูเม็ดมะม่วงเผา ตัวนี้เป็นสินค้าขายดีประจำร้านเลย นี่ค่ะเม็ดมะม่วงเผา ตัวนี้จะเป็นเม็ดมะม่วงเผาไซส์ซุปเปอร์จัมโบ้นะคะ เป็นไซส์หนึ่งแปดศูนย์ตัวนี้อร่อยมาก มันเป็นเผาโบราณ อยากจะขอแนะนำเม็ดมะม่วงเผาหน่อยนึงนะคะ ตัวนี้เป็นเม็ดเผา ถ้าเป็นเม็ดเผาลักษณะนี้จะนำเข้ามาจากประเทศเวียดนามนะคะ ของบ้านเราอ่ะเผาอ่ะมันจะไม่เหมือนกัน นี่เม็ดใหญ่ไหมคะ ใหญ่มาก เม็ดใหญ่มาก ใหญ่ไหมลูก
ใหญ่จ้ะ
รอบนี้สวยไหมลูก
สวยมากแม่
เม็ดมะม่วงเผาสวยมาก แล้วก็มันจะไม่ค่อยมีเศษเลยนะคะ
ใช่
เผาอ่ะมันจะเป็นเผาเกลือ ลูกค้ามันเป็นเผาโบราณเผาเกลือสูตรนี้จะบอกลูกค้าว่านำเข้าจากประเทศเวียดนามนะคะเฮ้นี่ ปอกเปลือกเนี่ยมันจะปอกได้แบบนี้ ตัวนี้เราสามารถที่จะกินทั้งเปลือกได้ หรือเราจะปอกเปลือกได้โอ้ยใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ ใหญ่ไหมคะ ใครอยากจะได้เม็ดมะม่วงเผานี่มาซื้อได้ที่ร้าน จะมีทั้งราคาปลีกแล้วก็ราคาส่งนะคะ เมื่อวานมีเม็ดมะม่วงเผาเข้ามา หนึ่งพัน กิโลค่ะ วันหนึ่งกรอกกี่ถุงเม็ดมะม่วงเผา
พันถุงแม่
แม่เม็ดมะม่วงเผาเนี่ยขายวันละ หนึ่งพัน ถุง อันนี้น่ากินมาก เม็ดใหญ่จริงๆ เม็ดมะม่วงนะคะ ตัวนี้กินแล้วอยู่ท้องและอิ่มนานนะ มันจะมีความเค็มหน่อยๆ จะแบะเม็ดให้ลูกค้าดู นี่เนื้อมันจะขาวแบบนี้เลย เนื้อจะขาวแบบนี้เลยนะ เม็ดเผานะ อร่อย มันจะมีความเค็มเล็กๆ เค็มนิดเดียว ขอชิมได้ไหม อืม อร่อยมาก อืม อร่อยมาก อยากจะได้เม็ดมะม่วงเผาก็มาได้นะคะนะคะที่ร้านพี่ตุ๊กขายส่ง หรือว่าจะซื้อทางไลฟ์สดก็ได้ ทางไลฟ์สดเนี่ยจะขายที่ว่าเพจพี่ตุ๊กนะคะ ใน Facebook ไลฟ์นะคะ